ถามจริงๆก็ถามจริงๆแต่แบบไม่ได้แบบว่าเชิงว่าแบบเธอจะเลิกกับฉันไหมแต่แบบพอดูจากคำตอบแล้วเขาก็น่าจะอยากไปต่อแหละ
ล่าสุดแคปชั่นล่าสุดมัน2,000กี่วันนะ นับให้หน่อยสิ
เนี่ยแกงแล้วนะ 2,000 แต่ว่านั่งคูณอยู่นะว่าแบบเดือนหนึ่งกี่วันแล้วปีหนึ่งกี่วันแล้วก็ต้องคูณให้ถูกด้วยนะเพราะถ้าผิดอ่ะเขาจะมาแบบก็เธอมั่วอะไรอย่างเงี้ย2,500 กว่าวันมั้งคะจะไม่ได้ใช่ปะวะ
ต่อท้ายว่าจะไปต่อยังไงอะไร
อ๋อว่าจะไปต่อไหมก็ถามขำๆว่าอยากไปต่อไหม แล้วแต่พฤติกรรม ก็แบบโดนขู่ค่อนข้างบ่อย
ขู่อะไรเธอ
ไม่หรอกเขาช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอกันเขาก็แบบว่าแบบทำตัวดีๆนะอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าแอบดื้อเพราะแต่งตัวเซ็กซี่ด้วยก่อน
ไม่เกี่ยวอากาศเมืองร้อนไง <laughs> ไลฟ์
กลัวด้วยเหรอ
ไม่ได้กลัวคือถ้าไปทะเลก็ใส่ได้บิกินี่อยู่ไทยแล้วก็แต่งตัวปกติ
ที่ห้องมะปรางกลัวแบบโอบนิธิด้วยเหรอ
เอาจริงแอกไม่กลัวแต่จริงก็กลัวอยู่นะ ก็กลัวอยู่นะ จริงๆแค่ขี้เกียจเถียงมากกว่าค่ะก็ยอมรับแบบโอเคโอเคอะไรอย่างเงี้ย
ยังก่อนหน้านู้นเขาก็เคยงอนว่าเราไม่มีเวลาให้ตอนนี้ก็ยังไม่มีอยู่อีกเหรอ
ตอนนี้ก็มีมากขึ้นแล้วนะแต่ว่าตอนนี้เขาก็จะแบบไม่มีเวลาแทนแต่เขาก็บอกนะว่าแบบขอผ่านช่วงนี้ไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวแบบจะโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ งอนกลับสิงอนกลับงอนกลับ
อะไรนะคะ
งอนกลับงอนกลับ
มันจะเขาจะไม่ง้อไงพี่
กลัว
เขาจะไม่ง้อไงใช่หนูว่าเงียบกลับดีกว่าเงียบแล้วก็หลับสบาย
ความรักมันจะเป็นยังไงบ้างคะหลังจากนี้เราวางแผนอะไรยังไงบ้างคะตัวเรา
หลังจากนี้ก็ ลุ้นเหมือนกันค่ะหนูว่าก็ลุ้นกันทั้งคู่เพราะว่าทุกคนก็แบบอยากที่จะทำงานเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้มันก็เป็นช่วงที่แบบงานเริ่มเข้ามาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ปังก็อยากทำงานโอบก็อยากทำงานก็
คนก็เข้าใจผิดอุ้ยทะเลาะกันหรือเปล่าหยอกล้อกัน
อ๋อก็ถามนี่ก็ถามจริงนะ คือถ้าถามจริงๆก็ถามจริงๆแต่แบบไม่ได้แบบว่าเชิงว่าแบบเธอจะเลิกกับฉันไหม แต่แบบมันก็ถามเป็นการสะกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เราก็ อ่ะ
เราก็หยอกล้อกลับมารุนแรงเลย
ใช่แต่หนูพอดูจากคำตอบแล้วเขาก็น่าจะอยากไปต่อแหละ
อ๋อ
สวยมาก
ใช่เขาพิมพ์บอกว่าแล้วแต่พฤติกรรมอะไรอย่างเงี้ย ตัวจริงๆก็มีบ้างอ๋อไม่ได้พูดกันเรื่องนี้ไม่มีใครพูดกัน
แต่เหมือนเราก็ detail เหมือนกันเนี่ยเพราะว่าจำวันแม่นหรือว่าไง
แล้ว
detail แบบว่าจำวันได้เป๊ะขนาดนั้น
จริงๆมันก็ไม่ยากหรอกคุณเอาอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งใจตั้งใจ
แต่ก็ลองนับด้วยจริงๆว่ามันก็ 2,000 กว่าวันแล้ว
เวลาผ่านมาสักพักหนึ่งแล้วเขายังแบบเสมอต้นเสมอปลายเรื่องไหนบ้างครับสำหรับเรา
เขาเหมือนกับว่าเข้าใจเราพยายามเข้าใจเรามากขึ้นแล้วก็ไปเวลาเราไปไหนก็แบบไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยพยายามมาจอยพื้นที่ของเราด้วยค่ะ
ความรักมันต้องหวานขึ้นไปเรื่อยๆไหมคะหรือว่าเรารู้สึกว่าความรักมันคงที่มันก็ดีอยู่
ก็ประมาณนี้ก็โอเคนะคะหวานก็เดี๋ยวมันจะแบบถ้ามันไม่เป็นตัวเองอ่ะมันจะโป๊ะไงคือมันก็ต้องพยายามแบบว่าค่อยๆคุยกันค่อยๆแบบ support กันอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคกว่าค่ะ
เราหวานใช่ไหมเพราะเราก็ดูแบบเนาะแข่งรถด้วยดูลุยๆทุกอย่าง
หวานจริงๆหนูเป็นสาวหวานเวอร์